ครับอ่าลุยกันมืดค่ำครับ อะไรแต่ก็เสร็จทุกคัน ลุยกันจนมืดค่ำ อ่ามา ฝนก็ตก อ่ามา อ่าลุยลุยลุยกัน อ่าเสียง แม่ค้าขายเสียงเจ้าแจ้วอยู่นะ อ่าลุยจนมืดค่ำครับเนี่ย ช่างน้อยช่างศักดิ์ ฝนก็ลินลินอีกแล้วครับตกอีกแล้ว อ่า อ่า ฝนตกอีกแล้วครับ ครับรีวิวร้านหน่อยครับช่วงกลางคืน มาไฟสวยดีครับ ฝนตกพรำๆอีกแล้วครับแม่บ้าน จัดอีกวันครับ คะน้าหมูกรอบ เพิ่มความมันนิดหนึ่ง น่ากินอีกแล้วครับ มีข้าวดำครับข้าวก่ำครับ ทำบั้งข้าวหลามนี่อร่อยมากนะข้าวเนี่ย จัด จัดอ่าบำรุงเต็มที่ ครับ ของน้องๆเดี๋ยวก็จัดไป